ค่ะสวัสดีค่ะนะคะต่อไปนี้เราจะไปสัมภาษณ์น้องนะคะในโครงการเข้าค่ายคุณธรรมนะคะของม สี่ ประจำปีการศึกษาสองพันห้าสิบปีค่ะโอยโอยค่ะโอย
ขึ้นไปเลยค่ะขึ้นไปเลยค่ะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครใช้น้องขยะมาทิ้งค่ะ ผู้ใดใส่ล่ะคะ
โอ้ยดำมากตรงนี้ไม่เห็นอ่ะขึ้นไปเลย
พี่สงสัยน้องก็จะ
แน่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 
น้องก็จะมีจิตสาธารณะมากเลยค่ะไม่ต้องจ่าย
ไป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 เราไป
เราจะไปตรวจดู
โอ้ยแถวนี้มืดมาก
ขายตรงไหน
ไม่เห็นอะไรใช่ไหม
ไปไปไปเร็ว
ต่อต่อไปนี้จะเป็นตามติดชีวิตดาวนะคะ
เจ๊ใหญ่ค่ะเดินตรวจตึก
สาวผู้ยิ่งใหญ่ค่ะ
อ้าวเดี๋ยวจะสวัสดีเดี๋ยวเราจะทำการ
อ้าวหนึ่งสอง
สวัสดีค่ะนั่นไง
ห้องสีเท่าไหร่คะ สีเท่าสาม
สี่ทับสามห้องเรา นี่ไงใบเช็คชื่อ โอเค
จะถ่ายอะไร
ไปสัมภาษณ์น้องหน่อยน้องรู้สึกยังไง
เป็นยังไงคะเข้าค่ายวันนี้
ตื่นเต้นมากค่ะ
ผู้ด่าค่ะผู้ด่า ผู้ด่า
ครบ ครบหรือยังหอนี้ครบหรือยัง เฮ้ยใครวะเนี่ย
มาดูการตากผ้าของน้องค่ะว่าจะพิจารณา
มีกางเกงในไหมคะ
โอ้ย กางเกงน้องพี่ค่ะ กางเกงพี่พี่ กางเกงพี่พี่ หยีหยี
อะไรคะ
ถุงเท้าค่ะจะไว้ใส่อีกครั้ง
ไหน
ตอนเลิกค่ายดูสีเน่ามาก
โอ๊ยไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะ
ไอ้ยิวเนี่ย ไปกินขนมกับน้อง
น้องจะรีบกินนี่หมด หยี น้องสาวหยี อาจารย์ไม่ได้บอกว่าน้อง
อ้าวแอบแบลแอบแบลใส่กันหน่อย เออ โอเค บ้าหรือเปล่านี่เรา นะ ไปเอา เอาอาจารย์
เอา บอดี้
ไปเข้าไปห้องอื่นต่อ เดี๋ยวสิมาเช็คซื้อเด้อภาพไผหมูไผบ่ครบเลยโดนแน่
บอดี้แล้ว
แรง ห้องนี้ค่ะ
สัมภาษณ์อาจารย์หน่อยค่ะอาจารย์
สัมภาษณ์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  เอาไป รู้สึกว่าห้องนั้นอัดมากนะคะ
โอ้โอเค อย่าลาลา
เหมือนเหมือนคนเที่ยวใส่กางเกงในแล้วพอดีฝนมาเกี่ยวลงมาแล้วกลิ่นมันโชยออกมา กลิ่นนั้นจริงๆค่ะ
อ้าวห้องไหนคะเนี่ย เอ้ย สายได้แล้ว
ยึดดีไหมคะขนมน่ะขนมขนมยึดเลยค่ะยึดเลย
ยึดเอาไว้ให้เรากิน เฮ้ย มีโทรทัศน์ด้วย ใส่เขาเจ้าเฮ็ดหยังกันแน่ สี่ทับสาม
มีการเปลี่ยนกางเกงในค่ะแน่นอน
โอ้ย น่าเกลียดมากอ่ะ
แน่นอนเลยนี่เต็มหนาหน้าถึงแม่แท้
ใส่ใส่เข้า เป็นคนไม่คน
เอาอีกแล้วค่ะถุงเท้าเน่า
ถุงเท้า
ไม่ใส่อีกครั้ง เดี๋ยวไว้ใส่อีกครับ
โอเค
ไปเลย
บอก
ไปลงเฟซ
เออเฟซบุ๊กไอ้โปยเด้อไปเบิ่งได้ เอาปิดซะ ไปไปต่อ มันบ่ทันครบ ไปต่อนะครับห้องไหนครับ
เขาก็เลยขึ้นเขาก็เรียนกัน
ด้วยดูการไปของทีมงานนะคะ
เข้าเลย สองเส้นยางน้ำดาว
เรากำลังจะมาสวัสดีนะคะ
สภาอาจารย์ด้วยอาจารย์ด้วย
แหม
ห้องนี้ไม่อัดค่ะไม่อัด
คุณอุ้ยคุณครูนิสิต
ที่นอนเหมือนกับ
ห้องห้องนี้เราเข้าไปไม่ไม่ได้นะคะเพราะว่าเจ้าที่แรง
คุณครูค่ะไม่อัดนะคะห้องนี้เข้าไม่ได้ค่ะเจ้าที่แดง
ไหนไหนดูดูก่อนดูก่อน
ดูตอนแต่งตัวได้
ห้องนี้อย่าเสียงดังนะ
ดูการแต่งตัวของน้องค่ะน้องคนนั้นค่ะไปแล้วค่ะถอดเสื้อค่ะ
อะไรเนี่ย เอานอนละบอ ไม่ใครเนี่ย
น้องมาแล้ว
อันนี้คือใคร
สุภาพรพิมพันธ์สาวาที่สาธารณสุข
คอหลัง
เฮ้ยป้าของเจ้าที่แดงเขาต้องไปยังภาษา
ไป
ไป
เดินไปได้เดี๋ยวเดินได้
เอา
แล้วเรา
ทีมงานเฝ้าไฟอุ้ย
ทีมงานยังก็เออสองยังก็ทีมงาน
มีเจ้าทีวะมีเจ้าทีวะ ของนี้อาจารย์คุ้มจริงเข้าไปไม่ได้จ้ะ
ห้องนี้ห้องนี้ล้างชานเต็ม
เข้าไม่ได้ค่ะประตูมันน้อยเกินไป
น้องเขากำลังกินอย่างมีความสุข
เฮ้ยอีหยังวะ
สีข้าวแดง
ก็จะเอาไปไม่ยิบ เออ
เฮ้ยเอาเอา
เอาไปไปไปเปิดไปปิดรายการได้แล้ว
เอาเอาไปจ้ะไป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  อ้าวสามสี่หนึ่งมาปิดรายการเร็ว ปิดรายการนี้ เอาทำไมไม่มาปิดรายการ โอเค
ผู้ก็เปลี่ยนใส่โอ้ยอาจารย์
อ่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเราสองคนก็ขอปิดรายการ การสัมภาษณ์น้องม สี่แต่เพียงเท่านี้ค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะสวัสดีพวกเราสองสาวโปรโมทค่ะ